สวัสดีค่ะ ดู เจ้าอ้วนพังคอกพ่อนะคะ พ่อหลุดแล้วพ่อ หลุดแล้ว เชือกพ่อขาด อ้วนดึง มืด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 เห็นอ้วนไหมครับเห็นอ้วนไหมครับมันมืดครับเห็นแต่ตาเป๋วๆ อ้วนมีแรงพังคอกแล้วนะครับ แต่อ้วนอึไม่ออก คุณแม่เราเครียดเจ้าอ้วนไม่อึ คุณแม่พลอย ผิงไฟลูกหนาว นี่ก็คือสุมไฟไว้กันยุงนะคะ มันจะให้ดูแม่แก้วเห็นไหมเอ่ย มันว่ายเห็นแต่เงาดำๆ พ่อจะไปอาบน้ำ จะถอนเสาเหรอลูก ไปไหน <laughs> ออกมาทำไมหัวนั้น ดูดู ดูดูอ้วนทำ ดากดูนู่น ทำอะไรลูก จับมือแม่เอาจับมือกัน <laughs> มันออกไม่ได้ลูกมันมืดแล้วเดี๋ยวกลางวันแม่พาเที่ยว เนาะ เก่งมาก เก่งมากเลย ไปหาแต่กองไฟ เหมือนเด็กน้อยปวดท้องอ่ะ นะ เดินกระวนกระวายหงุดหงิด ฮะออกมาหาแม่ออกมาหาแม่ พี่หายไปไหนหมดเลย ไม่มาเล่นกับเจ้าอ้วนเลย เจ้าอ้วนมองหาพี่ โอ้ยอารมณ์ตุ๊ตะแม่เอ้ยปวดท้องเอ้ยเจ้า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  เนี่ยพี่แป้งมาหาเจ้าอ้วนละพี่ปอละคะพี่แป้งสวัสดีค่ะ พี่ปอค่ะ สวัสดีค่ะเล่นกับอ้วนหน่อยอ้วนปวดขี้ขี้ไม่ออกอุ้ยขอโทษนะคะพูดจาไม่สุภาพ เอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บให้กำลังใจอ้วนหน่อย อ้วนอึไม่ออก น้องอึไม่ออก ลุ้นมาทั้งวันแล้ววันนี้ไม่ยอมอึ หอมหน่อยหอมหน่อยหอมอ้วนหน่อยกอดอ้วนหน่อย กอดน้องหน่อย กอดน้องหน่อยเอากอดกอดน้องหน่อยโอ้รักกันรักกันรักกันโอ้ รักกัน อ้อนเกินไปไหมอ้วนมันเคี้ยว ใกล้จะถึงวันเกิดพี่สาวเขาแล้วนะคะ ใกล้ถึงวันเกิดพี่สาวแป้ง จุ๊บจุ๊บกันจุ๊บกัน เอาตก เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ โอ้เอาดีดขาหลังออกไปอ้วนอ้วนอย่าทำอย่างนั้นลูกไม่เอาเดี๋ยวขาเจ็บลูก
เจ็บขาเจ็บเลย
มันเคยออกได้ไหมลูกเอาขาหลังออกอย่างนั้นนะลูก เอา
ตาย
ดากเอาตีดากเอาถือเขาตีดากแล้วเอา
อยากเห็นน้องตีลังกานี่ไหม ไปเลย
อะไรพี่พลอย เดี๋ยวก่อน ยังไม่2 ทุ่มเลย ถ้ากินตอนนี้เดี๋ยวหนูก็ไม่นอนอีก รอ2 ทุ่มก่อนค่ะ กินเสร็จแล้วก็นอนหลับปุ้ยปุ้ยเลย โอเคไหมคะ อะไรน้องโตต่อเสียงแปลก
อะไร
เสียงน้องโตต่อเมื่อกี้
บ้า ไม่
มันจะบอกว่าเมษาตดดังแล้วก็ตดเหม็นด้วย <laughs> ตดเหม็นมากเลย เวลาตด
น้องมันดึงกระโปรงหนูเนี่ย
เดบานตะโปงค่ะ นึกขึ้นได้แล้ว แล้วมีมหาหิง
ทิ้งอะไร
มหาหิงทาท้อง เอามาทาให้น้อง ฮะ
ของเด็กเหรอ
ใช่ อยู่ในกล่องข้างบนอะไปเอามาทาให้น้องดีกว่า อ๋อ มัน <laughs> ดูพี่แป้งได้กลิ่นมหาหิงนะ พี่แป้งยังเป็นคนทามหาหิงให้ น้องนะคะ เปิดแล้ว ถือ ชื่นใจโดมาผ่อน เอาไปลง <laughs>
ไม่ละ เข้าไปอ่ะ
มันเข้ามา
ไปแล้ว
ทาเลย อย่างนั้นเลยนั่นนะ พี่แป้งทาอ่ะ หอม ชื่นใจโดมาผ่อน อ่ะน้องหอมไหมโอ้ยยืนให้ทา อย่าขี่พี่แป้งนะ พี่แป้งยิ่งตัวเล็กอยู่ ฝั่งนี้ด้วย อีกฝั่งนึง
มันเหม็นอ่ะ
มันไม่ <laughs> คนทาจะสลบ <laughs>
ยายา ข้าวเหนียว
นั่นแหละ ข้างนั้นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวก็ตดนะ
โอ้เย็นมือ อู
เย็น
้
เย็นมือ
อีกท่าอีกท่าอีก
ทาอีก ทาอีก ไปล้างมือ ไปเลย
เฮ้ย
ทาอีก เอาอีกพี่ปอ เอาน้องบอกเห็นไหม เอาให้น้อง แป้งเอามือให้น้องดมดิ
ฮะ
เอามือแป้งให้น้องดม ที่มือ ให้น้องดม
โอ้ยชื่นใจ แล้วจะกินแล้วนั้น
ให้ดมไม่ได้ให้กิน เอาดม ดม ดมมือพี่แป้ง
เอ้ยจะเป็นอย่างไร
ดูนะ อ่อนเกิน เอาพี่หนีแล้วทำไง เดินตาม เดินมองพี่ ฮะ อุ้ยตดแล้ว <laughs> โอ้ย ได้ผลจริงๆ ตดไปเลย ผู้บ่าวเลยหน้าไม่อายตดดังด้วย
แล้วน้องก็ตดอีก เย้
พี่แป้งเอาให้ดมนะคะตดแป๊ดเลยค่ะตดแตกไปแล้วนะคะ
มาทำให้ช้างอะไรอยู่นี่
น้องท้องอืดก็เหมือนเด็กน้อยเวลาท้องอืดเขาก็เอามาหาหิงทาตอนหนูเด็กๆก็ต้องทา
ง่วงนอนแล้ว
อืดแล้วเปล่าอืดหรือเยี่ยว อืดหรือเยี่ยวลุ้นนะคะว่าจะอืดหรือจะเยี่ยว อืดไหม อืดไหม ฉี่ ลุ้นหนักมาก ยิ่งกว่าลุ้นหวยอีก อยู่เฉยหนูอยู่เฉย อึไม่ออก เบ่งเต็มที่แต่ก็อึไม่ออกหอม ฮะ
ถ้าเกิด FC ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมษาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ่สน